กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะครับของรายการ True Insider ครับอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะครับว่าเราจะมาเปิดเผยรายชื่อไอดอลหรือวัยรุ่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดประจำปี 2014 นะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าเพียงแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นนะฮะที่จะสามารถมีอิทธิพลกับโลกใบนี้ได้ เด็กๆ วัยรุ่นหรือว่าไอดอลเนี่ยก็ทรงพลังไม่แพ้กันครับและล่าสุดนะครับนิตยสาร ไทม์ ได้เปิดเผยชื่อไอดอลจากหลากหลายวงการนะครับที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดประจำปี 2014 จะมีใครบ้างนั้นเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ในโลกใบนี้มีวัยรุ่นหลายต่อหลายคนที่มีชื่อเสียง แต่มีไม่น้อยเหมือนกันค่ะ ที่กลายเป็นคนที่ทรงอิทธิพลกับคนทั่วโลก และทางนิตยสารไทม์ก็ได้เปิดเผยรายชื่อของไอดอลและวัยรุ่นจากหลากหลายวงการ ที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ประจำปี 2014 โดยมีทั้งหมด 25 คน และพวกเขาและเธอเหล่านี้จะเป็นเด็กวัยรุ่นที่มีผู้คนทั่วโลกเฝ้าติดตามหลายล้านคนผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือว่า YouTube วันนี้ทางรายการของเราก็จะพาทุกคนไป inside กันที่วงการบันเทิงฮอลลีวูดที่มีเหล่าไอดอลชื่อดังพาเหรดตบเท้าเข้ามาติดอันดับกันหลายคนค่ะ
I want to stay.
มาเริ่มกันที่สาวน้อยเคียแนนชิป กาที่แฟนๆ
I want to stay and I don't know why I can't.
หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี จากซีรีส์
I know what it is.
Mad Men กับ บทบาทเด็กน้อยนามว่าแซล
I know that the main piece inside the woman.
ลี่พี่สาวคนโตจากตระกูลเดเปอร์ เรียกว่าเป็นตัวละครที่โดดเด่นสุดๆ
No! No!
และยังเป็นจอมขโมยซีนประจำซีรีส์อีกด้วยค่ะทำให้เธอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์รุ่นเยาว์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
So you want to play?
มาต่อกันด้วยนักแสดงสาวคลื่นลูกใหม่ขวัญใจอเมริกันชนอย่างโคลเอเกรสมอเลส เด็กน้อยที่โด่งดังเพียงชั่วข้ามคืนจากภาพยนตร์สุดเกรียนอย่าง Kick Ass จากเด็กแสบในภาพยนตร์
It's a little kid.
มาถึงณเวลานี้เธอได้กลายเป็นสาวเต็มตัวแล้ว แถมดีกรีความสวยน่ารักก็ไม่เป็นสองรองใคร ทำให้ในปีที่ผ่านมาเธอได้ขึ้นแบบนิตยสารชื่อดังมากมายเลยล่ะค่ะ
You can't do something.
มากัน ที่เด็กหนุ่มสุดเท่เจเดนสมิธที่เรียกว่า
Not even me.
เป็น ลูกไม้หล่นใต้ต้นเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะเขาเดินทางเข้าสู่วงการบันเทิง
For the first time when I was 28 years old. When I had children, my children were going to know who their father was.
เจริญรอยตาม บิดาของเขาวิลสมิธอย่างเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์ฝีมือด้านการแสดงจากภาพยนตร์ The Pursuit of Happiness และ
You want something? Go get it.
After Earth และด้วยความที่เจเดนชื่นชอบและหลงใหลดนตรีแนวฮิปฮอปก็ทำให้ในระยะหลังๆนี้เราจะเห็นฝีไม้ลายมือของหนุ่มคนนี้ในด้านการเป็นนักร้องซะส่วนใหญ่ค่ะ ทางด้านนักร้องสาวมากความสามารถจากแดนกีวีวัย 17 ปี ลอดก็กลายเป็นไอดอลของแฟนเพลงทั่วโลกจากซิงเกิลฮิต Royal
And we'll never be royals. It's a run in our blood.
นอกจากนี้เพลงนี้ยังสามารถคว้ารางวัลเพลงยอดเยี่ยมแห่งปี จากเวทีแกรมมี่อวอร์ดเรียกว่าเป็นสาวน้อยที่ความสามารถไม่น้อยตามอายุเลยนะคะ
You can call me Queen Bee.
And we're at the EW photo shoot for Modern Family.
และนักแสดงหนุ่มน้อย หุ่นจ้ำม่ำริโก้โรดริเกสจากซีรีส์ขวัญใจอเมริกันชนและแฟนๆทั่วโลกอย่าง Modern Family ที่โกยคะแนนความนิยมจากคนดูมาได้อย่างถล่มทลายตลอดหลายปีที่ผ่านมา และบทบาทของหนุ่มน้อยริโก้นั้นก็ถือได้ว่าโดดเด่นและเป็นที่ชื่นชอบของคนดูไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันค่ะ และไม่ใช่แค่เหล่าไอดอลรุ่นเยาว์ในวงการบันเทิงฮอลลีวูดเท่านั้นนะคะ ยังมีเหล่าเยาวชนอีกหลากหลายสาขาและหลายเชื้อชาติ ที่ถูกยกให้เป็นวัยรุ่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดประจำปีเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชฟทำอาหาร นักกีฬา นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเสรีภาพ เน็ตไอดอล หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเมืองค่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่านิตยสารไทม์นั้นได้จัดอันดับผู้ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลบ้างหรือยังนะครับแต่ว่าทางรายการ True Insider จะไม่ลืมนะครับที่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบแน่นอนนะฮะถ้าหากมีการจัดอันดับขึ้นนะครับ